เอาละค่ะ เสร็จแล้วนะคะพะแนงไก่ใส่มะเขือยาวแครอทใบมะกรูด รสชาติกลมกล่อมค่ะ กลมกล่อมหมายความว่าไม่เผ็ดไม่เปรี้ยวไม่หวานไม่เค็มไม่มันอะไรเกินไปมันนัวๆกันพอดีนะคะ แต่สำหรับคนที่กินถึงเครื่องแกงเนี่ยจะต้องเพิ่มเครื่องแกงเป็น2ช้อนโต๊ะค่ะ อันนี้ก็พอแบบ กลมกล่อมนะคะนัวๆนิดๆนะคะ พบกันคลิปหน้าค่ะ เคล็ดลับดีๆมาแชร์กันค่ะ สวรู้ทันโลก Senior 5G++ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นึกอยากจะทานเผ็ดๆนิดนึงนะคะ เรามาทำไก่ผัดพริกแกง แต่ว่าวันนี้จะใส่พริกแกงพาแนงนะคะพาแนงนะคะ ย่ออะไรก็ได้ค่ะ ก็ง่ายๆ ใส่แครอทเข้าไปเพื่อสีสัน แล้วก็มะเขือยาวหรือมะเขือเปราะก็ได้ มะกรูด แต่จะไม่ใส่โหระพาเพราะไม่มีค่ะ เครื่องพริกแกงพะแนงประมาณสัก1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายก็ ครึ่งช้อนโต๊ะ เอ้ยขอโทษค่ะ อันนี้1ช้อนโต๊ะครึ่ง อันนี้1ช้อนโต๊ะ อันนี้1ถ้วย 1ถ้วย อันนี้ไว้ประดับบารมี ไก่นี่ก็2ถ้วย 2ถ้วยนี่ก็ประมาณสัก4ขีด 4ขีดถึงครึ่งโลค่ะ อันนั้นหลังจากดึงหนังทิ้งอะไรแล้วนะคะ เดี๋ยวมาพบขั้นตอนกันเลยค่ะ เดี๋ยวจะผัดไอ้นี่ไอ้นิ่มไม่นิ่มไม่นิ่ม ผัดให้สวยๆ แล้วนี่ไปเจียว แล้วก็ไอ้นี่ไปนัวปรุงรส ไม่ต้องเค็มนะคะ เพราะว่าพริกแกงเนี่ยเขาจะมีผสมเกลืออยู่แล้วเพื่อให้ได้น้ำหนัก ไปค่ะ ไปผัดกันค่ะ เอาละค่ะ ด้วยความว่าดิฉันใช้น้ำมันเจียวไข่นะคะ มันเลยมีฟองเลยต้องเคลียร์ฟองออก ความขี้เกียจของดิฉันค่ะ ใส่พริกแกงไปแล้วนะคะ เจียวไฟอ่อนๆก่อน ใส่ไปทีแรกเนี่ยอย่าเพิ่งไปแกะแคะเกามัน ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะติดทัพพีค่ะ ต้องวนทัพพีให้ร้อนก่อน หลังจากนั้นก็ เกลี่ยมันนิดนึงก่อน พอมันเกรียมแล้วเดี๋ยวมันจะแตกตัวค่ะ ถ้าเกิดคุณเอาไปยีแต่ทีแรกเนี่ย มันจะติด ทัพพีเลยค่ะ อันนี้ไฟอ่อนอยู่นะคะ เราสักครู่ค่ะให้มันหอม เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้ามันเกรียมข้างนึงแล้ว คุณไม่ต้องไปยีอย่างนั้นเลยค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ มันจะแตกตัวดี อันนี้เริ่มหอมแล้วค่ะ มันเริ่มจะโดด เริ่มมีปากเสียงกับเราอะค่ะ เริ่มแล้วแปะๆแล้ว คุณไม่ต้องรอให้แปะมากนะคะ เดี๋ยวมันจะดำเกินไป ใส่ไก่ค่ะ ด้วยความว่าไอ้ กระทะเนี่ยมันกลมนะคะ คุณก็ต้องใส่ข้างๆ แล้วก็ พริกแกงเอาขึ้นมาไว้อย่างนี้ ที่จริงแล้วกระทะตูด เรียกอะไรตูดกลมอ่ะ จะดีกว่าค่ะ เพราะมันจะน้ำมันจะย้อยลงไปแล้วเราตัก พริกแกงขึ้นง่าย โอเค เขาไม่ชนะดิฉันหรอกค่ะ นี่ตักยากนะคะ เอาช้อนตักเลยค่ะ นี่ ช้อนตักพริกแกง คนกับอันนี้ ไอ้ที่เขาทำตูดแบนเนี่ยเพราะว่า บางคนใช้กับไอ้เตาไฟฟ้าค่ะ กระทะเหล็กรุ่นนี้ใช้กับเตาไฟฟ้าเตาแก๊ส เตาอะไรได้หมดเลยนะคะ เตาที่ใช้ระบบแม่เหล็กเหนี่ยวนำอะค่ะ นี่เริ่มไฟกลางนะคะ เอาพริกแกงขึ้นเพราะเดี๋ยวพริกแกงจะขมค่ะ ก็ นับๆให้ไก่มันสุกก่อนแล้วค่อยคนนะคะ ไม่ต้องไปคนๆ